ขาะการข้าวเงาคิดตารข่าวทางเนื้อวันเหมือนในในกอบหล่องปังตึกข่าล้านเนาะหลองปังห <c oughs> ลองปังตึกนะ่ถึงได้ปอดห้องค่ะนะอะ่แต่วิ่จอกเมติอันเป็นอยู่ยามเดี๋ยวในตีผู้ผู้ก,กอดใน,นค่ะจะหาเย็นกว่าตาั้มขำในใกล้ข่ะละนะปังตึกในจะหาเสียงเมื่อเร็วในก็เสียงบากทุกท <c oughs> ุกออกเดี๋ยวเป็นกล้ามเป็นกล้มค่ะนะก็ ตังแด่กเาายำกลางในหกมองปลายหกมงปลายปลายค่ะเหมือนในก็ไผยจุมจ้มจนลงเขาสองจุ้มจ,มจนดงสองุ้มสองหมู่สองจุ้มดีน้องไหลเป็นปางตึกกันเหมือนในในก็รอ,อตึกขึ้นไผ่กองเสียวขึ้นจึงใต้เอาขาดตีวันหูก,กวาดเสตีร้อยหมอกเสนะเราว่ากลางเนได้ข้นสองงา ขืนดีวานเก่าปางหุ้งเสยซ้ำขึืนตั้งภายหู้กวาดเส้ให้ทานั้นนั่งขาลานะเพราะว่าตาที่โหลดตึกอดีหู้กวาดน,นเขาขืนสีปอกข่าละตั้งแต่กลางนั้นขืนสีนนสุบค่ะหน้ากาสีสุบแน่ก็ตายแนวก็เหมือนปลูกก็ข่าละเทียงกวนเขาก็นนำอยู่เหมือนกันค่ะนะอ่าแต่ว่าหมากหลวงแน่นก็เขาก็ซ้ำมังเขาก็น่าหู้กวาดแน,น่กวาดเตื้อญยาจ้องเสเตือนยาหวาน เออว่าตึยาเฮิน์นวนพิณองวัดหูกวาดเช่รค่ะอันเขาเตยมต่างวันเนื้อเลี้ยงไว้ต่นนั่นนะมันมันแมนค่ะนั่นอันเขาถ่ายคลิปวิดีโอเสียจลงมาเป็นปอดเป็นตอนก็มันแมนค่ะคำตันเลยถ่ยดยคลิปคลิปวิดีโอเขาหล่ออันตั้งนหลักหลักจดจันจกันลงงกว่าที่กันนะเสียงห้องเขาประดันมามงงงเงงงงง้งงกว่าล่ะสูกอันต้างนะอ่าใกล้กงสุ ภายหลังได้ก็ยิ่งเช่นกวอยน้ำอ่ะนะน้ากากซุปที่สามค่ะทั้งหมดเป็นชีสูบละก่อนเขาจะมายึดเลยทีฮุกกว่าเน่ะแต่ว่าจีฮุกกว่าได้เป็นเขาอยู่กับมวดเอาหมดเลวก็เพราะว่าเพราะว่าภายกองเสีซลขึ้นจึงใต้เขาขาดดีคือชีสอยู่ไว้อยู่ก่อมันเขาติดตาบเก้องกันไหนล่ะอ่าทำดิมใหม่ก่อนมวดขึ้นเนี่ะกว่าตั้งวานนะว่ามันดืู้ช่างเพราะว่าหมากรอยชาวคนด้ปล่อยมาปล่อยมาอยู่ที่ติดขัดนะมันขามไหมอ่าคนเชื่อเขาได้ขามอะไรก็ อันใดสุดใดถอยบ้นมันก็ไม่จะวบนนำหนาลงร้างเคหนวันนั่นแค่ละคนชื่อกล้าขึ้นอกยอมออกอยู่ไปดีหินโจมกองหาป่าเลหินมันเจอนันเขาก็หมันลำโจมเนีน่ยนะไกลกะ <c oughs> บ่หมันลำโจมเมี่ยเบ้อจางไหนก่อชำขึ้นกว่าปืนนาซึ่อขึ้นโดโตึ๊ดถังไฟกล่องเสียวขึ้น,นถึงใต้รดดีร้อยปังหุ้งได้ช่ำขึ้นไมด้น,นะขืนเนี่ยทำถูลองถูถถลงนิดนึ่ง Uh, เออเฮียงกุ้ขัดจังม้วนได้เกาะพอมาถัดไปในปุ่นตีได้เตะได้กาะที่มีหมอกสีปากแกองกาะมีหมอกสีปากไงแต่ว่าเหมือนไหนได้ไดถึงเอาสีปากค่ะนะมึงถึงเอาค่ะหมักหูม้วนอันอันก้อยน้ำหนามเหมือน่หนนะหมักหูม้วนในตั้งอ่านั่นหะน่ะหมันห้ามเขาคลิปวิดีโออันเขาเอามาลงก็ได้นะนะมีมีได้ม้นวนนั่นนี่นะขขาก็เหมือนตั้งเด็กเจี๊ยบไปมันเหมือนกันนะ <c oughs> กลับนะปันตัวได้ด้วยปองมีก่อนที่ปอมมีก่อนที่ตัวยปึปจนอนของเขานะอันเขาเลยวบ้าง้นไดนมั้งอลไวบ้างอลไนะคลิปวิดีโออันนั้นเดียวันเก่าไงค่ะปองมีก่อนที่ปิดมันอืมแต่ว่าอันนี้มันมีแบบภาพมันแง่นะอืมไข่ตัว ชิปอันนั้นอ่ะไงไงมั้งจับนะเอจ้บอืมแก้วตามดูตัวยังไงตอนหนาะยนี่ก็ขึ้นโหลตึกขึ้นเข้ามาไหลกว่าทีฮูกกว่านี่ก็ข้าวยำกลางวันเตียงอ่ะนะอ่าสิบสองบองค่ะกลางวันเตียงครับสูดออกฮูกกว่านี่มันแต่ว่าสูดออกวันน้ำปื่นตีทั้งหมดค่ะนะกลางนั้นก็ก็ขาดลุกตาหาอ่านข่าวมันก็่น่ะนะ โบ่ายกองเสียวขึ้นถึงใต้เขาขันอันชูในได้นาบานหนึ่งอ่ะที่หนึ่งเอานะอันชูอันซอยอันถอยในได้ที่หนึ่งเอาอะนะเออไก้กับสุดถอยอยู่เซต้าในก่อย่างชูก็สั่กวายนําอยู่เหมือนกันเขาันนะเออที่หนึ่งเออพอเป็นปอมีพี่นองก้นเมื่อที่โปโคโป๊เลี้ยงไป่ที่ิี่หลานเนาะแต่คือล่ะโบ่ายกองเสียวขึ้นถึงใต้เขาถอยหนองหน้าฝืนตีถอยหนองหน้าหวานนวก็ปอมีพี่นองก้นเมื่อเขาก็ต้องเก็บคุกเก็บเลี้ยงไปเหมือนกันอะ มันอยู่มันอยู่ก็มันขามเลยลูนะตั้งเพราะว่าผายตั้งร้อยหมอกได้ก็ไข่จำมาอย่างเหมือเดียวแต่ว่ามันต้องมันต้องห่างไกลผู้สวนหนูกัห่างไกลเไว้ก่อนจะเขาผู้สวนก็มันจิหมดก็กาเฮื้อป้วนเลยขานะแต่ว่าแต่ว่าเขาก็บูฮัดลำ้อมก็เมือเดียวนะ่เจอเดียวหมากลงให้ขาร้านมาเลยว่าก็ขาบัว่ารู้คำว่าหมากเขาเรียลงทู่ของลูกตั้งโตสั่งมา่ะ เออสมบูรณ์ต่างต่างเขาไปต่งตงา,า,ออางอ่ะมันป้อมกว่าพระอเออเอื้องอ้างเอื้องอ้างนู้นสิอ่ะนะเอ่อเขาเลยเอาหมากเปิดตาไปเปิดตั้งต่างเอาหมากเปิดขึ้นเฮ็ดขึ้นมันเชื้ขึ้นยื้อขึ้นเปิี่นย่าเฮ็ดลงหน่ะถ้าปล่อยหลุดลงกว่าที่พิษนั่นล่ะนะลาลีความใจเขาโหมมาหมูอ่างน่ลูกโตสั่งวันกาดอ่ออวาวันหลวงลงมาตั้งวันกาดแน่เพราะาาว่าป้อมต่างนั่นคือเด็กก่อนมันจะเป็นหมอก ถึงมนัน,นที่โซนนี่ก่อตีจ้าน่ะเป็นสองตุ่มมองอะ่ะเพว่าเขาหอในเกือบสี่ตัวมองค่ะนะหัวมาหน่ะอ่าก่อนที่มาถึงน่ะ้าตต้มนี่ติข่าลองหลักมันมาถึงก็แล้วกันแล้วธาตุเป็นเขาอยู่เออ่ายเขาซ้ำเฮ็ดเลยเหมือนเตานําหมางให้ทำอยู่เนะื้อลูกแค่นอยู่เนะื้อถ่านยี่ติลหลามยอะละเอียดใส่กัแเต่ยายอะนั่นอยอดไปตังนั้นน่ะตมหมากลงบนกอดถึงเ่ะหนะ้องคเลยนะขาก็ไหวเรียวอ่ะนะ ป๋เด <sm> <Alcohol Physical> <ots> mm ียวมั่งลุงในอื่นเชาวอื่นเชาวดิ้ดี้เกี้วถาก็ฟังสตรีปันกซื้อกอาเนาะเขาอยู่เนาะอืมเขาสั่น้ะเขาสัยิบอยู่อ่านว่านี่ د ي โมกลิตีแล้วนะเออเปิืนสั่มแกมแต่หัวเปลาเขาเลยแกมหัวเปลาเขานะผู้มิตั้งเงาตึงอยได้เลี้ยงเขาได้เอา เขาว่ายิบอยู่นี่ดิโมกาลิตีอยู่แค่นะเบื่อชาำแกมที่เอาเนื้อลุกน้องตะเป้เขาจกมจกมสีมังสีจแามสีอยู่ทีิ้งนั่นหละนะเขาสำยิบนี่ดิโมกาลิตีมันมันหนูยิบอย่าเขาก็รู้ไว้เหมือนกังกุมเนียนนั่นน่ะนะเออเปิลเอากุมเนียน้องมังเฮ้าในหมือเหลียวน่ะเขาก็ต้องรู้ไว้เหมือนกังกุมเนียนนั่นน่ะอ่า เพราขาดีว่าเอามายิมนี่ดีโมกุลิตีได้มั่ไรอ่ะวันนี้มังหลุงน้องตะเป้าอันนี้นะไขตีเนอหลุงน้องตะเป้าอยู่ที่ๆอ่ะอันนี้ผักถึงต่อหัวปอเขาเลยแกมหัวปอเขาอันอยู่ในเงาถึงไรได้แล้งนะเอ่ออย่าปีโป้เฮ็ดกวนลีอ่ะซึงหิคก็เปินว่าเขาลีอยู่ทีวอ่ะนะเอ่อปันหลุงน้องตะเป้าสุดถอยอยู่ที่ๆก็มันก็ม่เจะนะเอ่อมังมียวตีดีตัดเขากดลูกตัดกว่าเหมือนโคขายเขาค่ะล่ะนะมีอยู่ตีเฮือนตีเออาควนกว่าควนมากเพรมีร้องห้ามหนังใช้ขาอยู่ที่ ช่างเป็นปานเหน่าคนเหน่ามันตั้งชาเอวะนะเออมันมีคนมาชื่งล่ะนะเออช่างเป็นเนื้อของเหมียนม้วนช่างเป็นถูผู้เย็นเนี่ยถูเนาเย็นเขาจะนั่นกบซาหมดแล้วมันดีลีน่ะเออเขากว่าหาขายตั้งน้องคําพองว่านะขายโกหูกโกตัางเนี่ยมันนังีเจียวหมดล่ะนะมันเต็มไลย่าล่ะแต่นั้นว่าเป็นเขาก็เขาอิดไลหืเฮงกัหมอซทำดีกินน่ะเออหมอนกินมันทำดีซาเนี่ยน่ะอันนั้นก็ยาวขานะอยาไปอยู่ทีเดียว อย่าไปเฮ็ดงูเลือมถาควนอยูทีทีกนะหนังเป็นนียวนะครับผมจะเห็ดงูเลือมถาควนนะนะมันขามสองไรก็ขาก็ว่าเเนี่ยนะตั้งแต่โตสั่งมาเอ้หลูก็ก็ตด้านกัดด้านปันมูเเสินต้านขาปล่อยก้วนขาขามเขากบปัญหาเขานะเออาขาปล่อยก้วนขากว่าเพราะว่าตานึงนาเนี่ยเอากว่าสองโก้สองโก้เลยนะออาสามนาเนี่ยก็มันก็เอากว่าหกโก้เลยมันปทางข่าละเออขาก็ขามปล่อยไปนะ ตึกตีขายเอาอ่ะด้วยถึงตาหน้าเนาะว่ามันใชเหร้อนะอันไหนเขาสัมเฮ็ดเวงูเลี้งถากควันอยู่ทิ้งๆล่ะปอบถากควันอยู่ทิ้งๆเพราะมันอื้อมาจู่ห้องน้ำเจ้าแก้มมันก่อมคามเลยอ่ะไหลชูไหลทวายอยู่ทิ้งๆนะไหลชูไหลทวายซิลิคปมิพิ้งองก้นเมืองเขาก็เลยกตุ๊กข้าวย้อนนาเกลนากลางมันขาอนั่นนะเอ่อผ่าเลยิบอันเป็นผ่าตึกบผ่ายี้นะก็ป๊บเพียงข้าวาได้กิ่นไปละนะเออมันเหมือนพื้นอ่ะ นั่นคือรองหล่ามือเลียวในข้าวพวน้องหล่ามันเฮียงนี่ล่ะเขาสั่งมาเอามาเสิร์บไข่หูเขาเล่ะนะเป่าเป่าตวดโพลันกั้มสั่มป้าเยงเทงอะไรสัมหยับใจเออมียวไหนนะเออหลังการชื้งเอียนนะเออมันลูกล่ะมันมันก้อนเหมือนกันล่ะมันลูกล่ะไผ่หมือเลีวเขาห้องดีสุขเขาล่ะนะเออเพราะเขาปุ่มมามาคิดปวดเอาใช้เป่าดิ๊กได้ก็เป่าเป่าตวดโพลันกั้มชีสั่มอกผ้าเยงทำหยับไปเมียะไห มันสาคัญเจอะหมูเลี้ยวเน่ไข่เป็นทังนั้นเียก็ขาดด้วยเนี่ยนะหลากชื้อๆข่าละนะเออก็ะเ้อั้งนั้นอ่ะเอาอยู่ทีแล้วเขาขาดก็พดเห็นมูเดิมถากควนเปอยู่ทีเลี้ยวได้มันได้กินเนี่ยกทันหมอเลี้ยวนี่เขายี่บุ่นนี่ตีโมกะรตีอยู่นีตีแกนะเันสําคขึ้นากมเอาลุกเนื้อลุกน้องแต่เป้เขาใช้จีเนีอ้ามันยามหน่ามังมิวเนเขาขาดหรือไร่นอ่ะนะเออขาแล้วยิบแผียนการชื่อเคยตาได้อันตีิ๊กยี่ยี่จ้ากว่าเต่นั้นในก่อเปมื่ นะอาหลวนในมันลูกเขาก็เอามาหลวนอันแห้งนั่นแหละนะเป๋ออกไว้ไปจากพื้นพื้นนั่นหลวนนั่นจักรน่ะเออเขาเอาหลวนอันแห้งมันมาหน่หนังสือเขาดีเจียวซุกหนังดีเจียวเลยกินนั่นน่ะอ่ากำทำก็เอาไปอยู่พื้นนั่นืีติ๊กเป่าจังคือเขาไม่ทำควานอยู่ติ๊กไมนช้ำลูกล่ะมือเป่าได้ลูกเออนะเออมันเป็นจังไหล่ะเออผู้พมัดด้วยไผ่ก็ชิ่ก็หันเขาเขาข่านไปก่อนผูพมัดด้วยเนี่ยเหมือนมองล่ะนะ ตอนป้มต่อยก้มหลังต่อยนะอาล่าก็สัมผัสแกะอันวางนั่นน่ะเนาะเออป้อมแกะมันสัมผยาบ่ะนะเออในายก็เขาได้ตั้งเจอเขว่ี้ยงกันนะเออเหมือนในตั้งสูตรตั้งทอยไปนในก็เออท่อยในอกในหูกว่านายก็ก็มันไลท์เตอร์เจอหน้ากาหือลงล้างค่ะนะเขาก็กวายน้ำเหมือนปลูกค่ะตายในเรื่อง่ะหือหลงนะอันหมดเทียบก็หาวเฮียงแทงนั่นน่ะเออหมดเทียบก็หาวเฮียง อ่ากวนหมาดเทียบคนเนีเอามือเอามือมหูตั้งโตสังนี่ยเดี๋ยวขึ้นทัดด้วยมันกวนก็ขาตั้งปุ่นก็ปลี้ยงเหนียนไหลเดีอยู่ก่อนปลี้ยงเหนียนไหลเดียอนะอีทัดมันอินค่ะอืมสัมผเนาะอืมขาสัมผูขับสับสิบไปตั้งวือเอียนไว้กวนหมาดเทียบเขาได้น้ำน้องนะ สองลำลดลงหน้วทำเอาเอามือก็นั่งฟังตาม่งมือมือมือทั้งโตสั่งกันน่ะที่ฟังตามเด่มต่างยึดยากันใครออกนอกจากเอามือตั้งรอยเนื้อด้วยน่ะตั้งป่าเลี้ยงจะนั่นท่าละขับขานนะขับฉุดเลยเดือนเพราะว่าเมื่อน่าสนทำโตกอินใช่พอสาย้ทั้งปูนก็ยังอินแต่เน็ตมันเต็มโปรไหลดีนั่นท่านะนะไม่น่อเป็นไปหันเขาตรงตั้งภาสีเก้าเม่น่าตามขับไง เวลาก็อันกันน้อนรับอยู่เยอะป่ะอืมอ๋อเอาคไปกับสืบไร่ครับพอากับสืบไร่ก็มันจะได้ก่อมกับต้มกันนั่นขนาะเนาะนม่ก็วฟายวันแมเขาสมขึ้นหลดตั้งลอยปางหวง <c oughs> หลดตั้งลอยปางหงวงขนาดเนาะ <c oughs> นะเ็ดโหล่ว่ายอยู่สาม ถ้าว่าขึ้นเป็นชามงาเหมือนกันก็ใกลหนักขึ้นหลขึ้นนังหือก็ขึ้นเลค่ะ,ะเหมือนต้องนังถายตั้งหูก,กว่า,น,านี่ก็เขามาห่อในมันเป็นสี่สูบอ่ะนะมากเลยมากขึ้นหลนะเออสน,น,นสูบที่ 1, สี่่ไงล่ะสูบที่หนึ่งสูบที่สองสูบที่สามใน่ก็ย่ากินนำเหมือนกันค่ะสูบลงสูบโด่งลงกว่าเอ,อมันก็ มาไหลก่อนในสูบกี่สี่นะอยงองตว่าภายโคไลยเขาขำถอนออกปันเซมตัยหันถึงอันเป็นกูมันดีกว่าตุ้มตื้อเฮือนป๋อมเพี่น้องคนเมืองนะเขาสั่มบ้วนเขาลองหลังมันกว่าตื้อฮะภไยกองสีเอาขึ้นถึงใต้อันเขาอมหมักใส่เขากันน่อมันไรตื้อนะอ่ามันกว่าตื้อเฮือนเจิงเฮือนป๋อมเพี่น้องคนเมืองอ่ะอันใหม่นั่นนะอันเป็นจูแม่ผีผีเขาอะไรเต็มต่างไว้ว่า เขาก็อยู่หิมมันเชดไท่ภายกองเสียวขึ้นจึงได้ในถอนออกกัเย้าเขาต้องไปก็อยู่หิมมันเชไถ่ของขึ้นส่งมันกันว่าภายกองเสียวขึ้นจึงได้ในเผาขึ้นยิบผมเอกินองบนเมืองอันว่างน่ะมันจะมันมันแมนนั้นนั่นนะอ่าเพราะเพราะภายกองเสียวขึ้นจึงได้เป็นหมักภายกองเสียวขึ้นจึงได้มันแมนแบงมดดลายลังเขาขายที่ขึ้นเฮ็ดเป็นเฮื่อนใหม่แหลังนั้นชื้นๆอ่ะนะมันมันแมนค่ะหมักนมีออมาไหนเนาะ เออข่าวเงาในเอาหึงมันเมียนอี้น่ะมันเป็นความแตกแยกรองว่าเปิี่นต่างเตื้อต่างคือข้ามต่างเข้าพี่น้องใต้หนังกันช้่มขึ้นมาต่างลงต่างลงอยู่ที่ตรงไหนหรือที่เี้เออนะการม้วนแม่กันเนี่ยเพราะว่าเต็มเมียขันเนี่ยนะตาดดิขึ้นปอกปลองขึ้นบรรจุได้สุดเป็นตันตาดปลอมพี่น้องคนเมืองเขาขาดมีสังอ่ะเนี่ยมีได้การต่างข่าวในแก่ห่าถามรู้พี่น้องเอสพีเขาชุมีได้อ่านข่าวคู่ข่าวปลอมเท่านั้น อ่ะพี่น้องไต้กวนหนุ่มไต้ปั้จานของอันเหล่าต่างวกันนั่นน่ะเผาเฮือนเผาเยี่ยงนั่นนั่นมันไม่เผาให้นั่นนะเออกวนชูนั่นน่ะเผากวนสูเผาสูก็ต่างสูก,ก็กันแน่เปิ่นนั่นน่ะอ่นะนะเขาขายได้มั่นใจค่ะเขาขาดัดทัดเว้นห้ปืนตีค่ะล้องมันใหม่กว่าหลายลังค่ะสามลังไม่ได้มดก็เือค่ะพวกไผ่าากองเสียวขึ้นถึงได้เลยเผาเต้นะพวกไผ่กองเสียวขึ้นถึงได้ไม่ได้เผาสูช่างที่ว่าเือล่ะเขาขำเป็นเจอไผ่แล้วไผ่หนึ่งล้านชื่ง นะม้วนเมะกันอย่าพี่ยเลยมีความเซเนกันในนี่อารมณ์เมื่อเราก็ม่มีแต่การข่าวอันเซอันเนกันอยู่ตาสีแคอันฟูแกนี่มีแกนต่างข่าวแค่ต่างมีวเนี่ยหมอย์แน่นนะเออหมอค่ะข่าวนั้นเอาหังมันเมียนอินเนี่ยหลับจมต่างอันมันเมียนอินนั่นนั่นข่ารู้มันต่างดีๆค่ะเออหมดหลายหลังค่ะหมดสามลังดีมดหลายปากแสนมันพวกไผ่กองเสียวขึ้นจริงได้เลยเผาเต็มแมงก็ข่ายดีเฮ็ดปันก้นะป้อมเฮ็ดปันไลมันนั่งลายดูปาก พวกชั่เป็นหมากชูรู้ชั่มปลวกเรามากฮือนป่๋ม่กวิโนก้นเบื้องเนาะน้าชูชั่มดียเอาปุ่นพอนปานะฮะน้ากาฮือนอันอันไหนดูในช่วมอันไพ่เลยใหม่ก็่าเจ้าน้ชูข้าหน้าแก่ต่างสุข็กตายเตี๋ยต่างเหมันเกาขานอ่ะถามพี่น้องเออพีพีโทรมาหน่ยเพรูไข่โทรมมยพวงก็ขาชูมีอยู่ลูกอ่ามาแจาะแช่งกันด้วยอินนว่น่ะนะเจอะอเยีชิ้นลงเลยเจอกว่าเจอขึ้นน่ะลงเลยกันเจอสาดวันเมืองกันเข่าขาน่ะเตเอาได้ความเสกความเน่เสกเตี๋ยวการข่าวการเงาเสกเา แอบอ้างกันว่าห so sure. ั่นกันเมี่งเมี่งเสียได้วอ่ามันตีขึ้นใหญ่มาฮะมันตีขิงสร้างขึ้นสูงมากค่ะก็ใครย้อนถามสูรู้ตีตั้งอันเท่าในอันเท่าข้าดตีขึ้นตึกเอาหวานเอาเมื่อในหงกปูกเชนเช่นมาตึกเขาขับอีน้องใตเดาะไตในเขาดิไหลขึ้นว่าอันไหลมากเจ้าน่ชูได้อยู่ที่แล้วเป็นขีดขามันชิงงอกงอกงอกกว่าต้อนเปิืนเนี้เอ่อเปลืไปให้เหมือนมาล่ะนะต้อนพลังเบื่อมากว่าหน้าเอ่อบากว่าเน้าหวานเน่าช้างพวกกินเข่ากินสังนะ เออ t n l e เขาไอไอว่าลงเขาอยู่ตบหรือ f c e เขาได้เหมือนหมุนเจา่านะเขาจังขึ้นเหมือนเพตรกาเลยฮะับกาบช่อมมันเปิ่อนอ่ะรถนำมันไข่ปุ๊บฝนหวาดได้เงือชอบดีว่าเขาขาโก่งแทงนะอารมณ์สูบุมดีอายเปินนะ่นเนาะอารมณ์แกะหนาใช้ปฏิมานห้ามเนี่ยมิชังสีมิวอ,อะ่ะก็ไข่ย,ย้อนหลานในชูชืช้ออินหนึ่งนะเอออันเขาข่าวอ่ะชูเวทย์ด้ยมันกว่างกว่างด้วยเหรอมันไกลไกลอ่ะพวกชูเต่าที่กลมโหชูด้ยห้ตุ้วยก้อยชูกว่าดี่เจะมันขึ้นยาอะไรอ่ะขึ้นยา นะเออถูกด้วยไกลๆเออหนะมังมิวมาหนมันเป็นความแตกแยกหนุ่งกวาดทิ้งๆเออนะ <c oughs> ่าเขาคำใครเอา,ฉะะาอเฉลียงอ่ะใครก้มเสียวขึ้นจังใต้ได้ถอายปะเนี้ยนักผู้กวาดหน่อยมันเตีนะ้ยเอานะเออยันเป๋วหมังในเข่านำนางตาบขึ้นกวนวานทิ้งๆละ่ะว่าอยู่ไว้ก่อนมันจำดีมดกว่านั่นน่ะตีจ้องในก่หญ้านะตีจ้องในพันไทยเหมืนตันใหม่ใหม่มัน้าอยู่หมักทองนั่นอ่ะอ่าอันใ,นใหม่ใหม่ในใหม่ไผฟมือจ้องไผ่ปุ่ในนั่นค่ะเด็กจำกลางดาวนั่นค่ะแน้องใหม่ เอาย้อนไปนั่งนานน่ะเ้าว่าสูตรออกกว่าปันมันเป็นขึ้นไม่สี่สูตบใช่อันไหนตายอยู่ก็แน่ก็เป็นพี่น้องตายเทากำน้ำไงค่ะเป็นพี่น้องตายกำน้ำเป็นเฮ็ดดีเท้านะ่ะน้ำมันหมูขู่ขึ้นหมูน้ำมันปลาขู่ขึ้นปลานะน้ำมันไก่ขู่ขึ้นไก่เป็นเฮ็ดดีเทาขานะ่ะนันมันวิเทียบเตาย์คันนะ <c oughs> ่ะนะเออนั่นก็ย้อนผงเลี้ยงทิ้งมผมเอกพี่น้องกวนเมืองเาขาค่ะเลยผู้ถัอมเยี่ยนเาขาเขาคนะ่ะเนาะเอออันรองด้วยการ เขาเฮ็ดปังกลุ้มกันแข่งขันเหมือนนัค่ะนะภายที T N L E เขาอ่าโมไอตุ๊บเขาล่ะเฮ็ดปังกลุ้มกันดีเมืองกุ้งเลยค่ะนะโปรลวงเขาเนี่ยเป็นไอตุ๊บค่ะเฮ็ดปังกลุ้มดีเมืองกุ้งเหมือนนอ่าห้องมวดกูเอิงกูวานกูอุกจุกูเคลื่นกูลังคาเฮื่นใกล้กับปังกลุ้มมันในเดีมันก็อช่ำเย่าขำอินคาร์นอมต้านเดน็ดทัดดีนะเอ่อยนไปจำได้ในมันก่อต้านเดน็ดทัดดีใช่เขาอุปโภคกันหล่อมช้างได้ก่อมหัว <c oughs> มันใ้เฮ็ดบางกลุ่มกันหลองสังได้กล่อมหัวนะอ่าถ้าว่าคู่เพื่อนได้ก่อมจะถ้าว่าห้องเอาผู้เยาวกุ้นลงไงอ่ะอ่าลูกวันได้ลูกวนัลกวน,ลกวนลูกชวนได้เต็มปลาขาก้นวนันก้นชวนได้เต็มปลาขานะอ่ามันจะมีไรอ่ะผาย,ย,ผายตั้งผู้เยาวกุ้นลงเขาอ่าปู่เก๋ปู่ก้างปูเ่เฮงเขาจ้าก,กว่าตัวไหนคะนะ่ะนะอ่าถ้าว่าหูคล้องเขาอ่าหูหมูเขาอันเป็นน่าอยู่หน้าหมู่วานคะ่ะนะในก็ <c oughs> ดนเฮ็ดปางลุมกันมาไหนค่ะนะแต่ว่าเขาอันทดลองปางคุมเขาได้ก่อนบอกผูกดิขึ้นทัดปันกล้ยไถ่อะเพราะม่ไหนมันขำเนีย่ยค่ะลองกับสิบต้องปุ่นยิงเข่ไนไรเอ้าค่ะนะเขาในหู้ต้มกับการยามตัวยามนั่ะนขะลังนอนโปรตีเจพวกใครมันดีได้ก่อนนะยันดังนั้นนะ <c oughs> ในก่วเห็ดปางลุมกันแท่งตอนตาอ,อันดีการเพิ่มแถมแห้งชื้อเถอะหลองเงินหลองต้องเถอะหลองสังได้ก่อมหู้เอาค่ะนะ ใ <c oughs> นก็ภายอานันโนทีเอลเอเขานะเพื่ปังกลุ่มกันค่รับก็ลองเลยปังซึกในก็เหมือนในในก็เลยว่าบังก,กันตั้งวันค่ะตัวบทถึงกว่าเจ็ดโมงค่ะลาเนาะโลร้อยปังฮุ่งเนี่ยลอยอวันเก่าปังฮุ่งเนี่ยขึ้นไรขึ้นไรขึ้นจะมีคมไรเออว่าตายน้ำก้อยน้ำก็กาอะไรขึ้นกึดดื้อไว้แถงวันนะั้นนะเนาะในก็ไปขึ้นไรเหมือนกันค่ะดี้อยปังฮุ่งเนี่ยเพราะว่า Mới lăm bên kao mong của mặt mông đã có mặt bên mày you bedmong kim mung hoa nó bên mày bedmong kim mung hoa kao mát mày hết băng kum di mung kum mang kung long sang mày like ong hương a tuk chia tang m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  เราได้ทัดไปในรายๆๆละเอียด <c oughs> ผมตั้นอิทัดมันกกมกุงขึ้นมาอ่านในพี่น้องเขากลา,างในเข่หนอนั่นก็อนดาการเขาเงาคิดด้านเขาขานะานะมันด้ก่อ่งบันกว่าเขานาตั้งกินเน,ะะน,นี่ยไทยโกสิโกหานาะเขาันเป็นอุปางตึกในขานนะถึงไว้เอาอะ่ะแต่ว่ามันจาเป็นปางตึกเสจางในไทยหูภาพม,มาปันพี่น้องเขาเขาโดยค่ะเนอ ก็เพราะว่าสิงห์ของสิงห์มาก็พ้องทุกแม่พ้องอยู่มื้อตางวันนะถึงกว่า2:00นค่ะแล้วก็เขานําตางกินซอกกินเสถักถึงปู่แม่พี่น้องคนเมืองเฮาเขาอ่านอกวนนองเมืองในว่านใเมืองจักกว่าเซนั่นครัว่าพุ่งเมาหมูนําคําอ่าพี่น้องตาเล็กาอ่าซ้ําแพี่น้องต้นตีขา พี่น,น้องในเมืองถึงไถเอาเขาเพียงการยานเมืองอันได้จ่อยแถมมามาผูกก่อขาเดียวเอากระพังมาต่างมันค่ะนะเขาว่าป้อมมันปลาหุบชึกกล,กลัวนอหน่อยซ้ำไข่ออนกันแน่ทำไงวาเห้มขันหลัอันกวนชึกออกมาครับจัปีว่าอย่างนะ้าก็อขาขัน้นยินอันจ้าในนี่นะก็อขาจำมันมีแบบหุบอันมือเขาเสิร์ฟขึ้นหรือลุเนื้ือกาอ้างกงดนะ้ะนะเออมันถึงดีโกชึกโกาหหานะน้กกนะไปนั่นกนะ็หมางโกนนซ้ำไข่ตุ้ยจังนั้นอ่ะก็อขาก็จ่ายหรือต่างมัน เขาก็ว่าเออมาผูกหลองไปขึ้นมาส่งบันนั่นน่ะนะนะมาผูกไปเลยโป้สิส่งบันหลองเลยเขาน้ำดั้งกินน้ำหมีน้ำมันจ้ากว่าจะได้โชคดีจะไหนน่ะนะส่งขึ้นมาเกีนะเขาว่าเป็นปังซิ่กอก็มือส่งบันนะก็ขาก็หลาดูพี่น้องเออผีๆเขาทั้งทีอันเดียวอีเขาโกชูไข่ไหลน้ำมันเขาหนำตั้งกินหลายๆนะมือเปิดตั้งรวดอันเกาขาดส่งนะ นะเขาสั่มป้ายก่อนนะเกขาขาลยกูลองเอสพีพีเทียนยาวอีกเก็าขาตื้นกูเขาอีทค่ะดื้เลยกูค่ะอเออฉันคือว่ามีคนมาเฮ็ดแต้นเหมือนเก้าขาเชอ่าลายเฮ็ดลายฉ่าง,งเย็มเลือยองเลยการข่าวการเงา,งาการเง,นงนิงนการรองว้ยเจ้ื่ิอยเหนือเื้อตัดบ้านเมืองเนือตัวผมเองพี่น้องคนเมืองเขาเขาเลยมามาเฮ็ดแต้นก่นนนอนเก้าขานะเกาขาดีมือยิบเรามันไงมันหยาบค่ะเกาขาไทยมือชุดเดียว มันใครมือเตยพวกคมคมเลยมันใครอยู่ที่อี้ได้มื่อเหลียวน่ะนะเออก็ใครดีมือยิบลองไงเออมันหยาบไงเออเหมือนมันเมียมื่อเหลียวน่ะพวกก็ข่ามืออันตั้งน้องตั้งหลังจะนั่นเช่นดีป้ากันอือบเอือบน่ะหยาบหลาหน้าชื้นเงี้ยนะอันมักก็มีแห้งไปไหนมันเป็นคาไงล่ะพี่น้องใต้เอาเขากูหมูกูจุ้มมีเพิมือยืนมือถึงล่ะจึงได้ปวดห้องมื่อไลนันเลยเป็นปังตึกอยู่น่ะไปมีเพิค่ะนะเขาขำไรเช่ไรแน่กันนะมีอยู่นั่นน่ะไอ้ตับลมไหนะ นะหลีๆก kind of ็ไอ้ตับลมในอ่ะจ้าจ้าก็ไอ้ตับล้มตรงในอ่ะนะขายกินลมสิเร่งสูเสานั่นล่ละพอดีเจ้าหลัดความตึกในการนำอายห้อมเหลยลักเลยตัวเมันข่าร้องห้อมเลยอาร์ม่าเพิ่นข่าร้องห้อมเลยจีเน็กเล็กเกรงเหมืนห้อมเลยว่างขับเพิ่นข่าร้องขาได้ขาได้หลานชื่อไงอ่ะกวนพอดีกุ่มโดหลัดพอดีหลานโลโก้ค่ะนะตกน้ำหมาถึงปืนใสต้องอะไรถึงกุนหม้อค่ะด้วยพี่น้องเขาว่ากูช้ำอ่ะอันแล้วก็ว่ากลุ่มว่ากูที่กวนเบื้องเขาขายก็อ่อนกันไลยไป กูค้นเหตุการณ์ตื่อสายก็อ้อนกันว่ากูเมื่อเล้าเขาขาดที่ขึ้นใหญ่ขล่ะนะ <c oughs> ในร้านชื่อกันนะในก่อนลองเลยปังตึกใ <c oughs> นก่อนมาแทงในอันเป็นภาวะถ่ายดังถ่ายดังทำง่ายในขา,านะใน,นะนก่อเหมือเข้าวยำแปดโมงกลางเนอใน,นก่อ็ถ่ายดังน้องเลี้ยวขึ้นกลางน้องเลี้ยวเลยหูคา่ายค่ะ ขึงกลางนองเลี้ยวเลยหูวคายในก็ผ่ายจุ้มจนลงเขาก็การขืนเหมือนกันค่ะ,ะการขืนตายที่ขึ้นมาโหลดตึกขึ้นผ่ายของสีเอาขึ้นสิงใต้เขาขา่ะปอดตั้งหูวคายเขาจะในค่ะนะทํางานจะในเขาวันงานนะเกตกลางในะอ่าขึืนมาสําเดียว่าเหมือเลี้ยวในช่ผ้าปนชั่มโตรกละ่ะขืนมาทำมาผ่ายยะช่างก็เขยดว่าปุ๊บเขาอ่ะนะเอออึ้งอ่างเขาอะเสียงห้องสัาหลังอินนั่นละ่ะ เออเพวกเสียง <laughs> ้องหลังอินก่อมองงองงองเงียงเขึ้นตันกันลงเสนาเย็นกว่าทั้งวันเอ่อทั้งวันนี่กมอนแต่เนเขาวัาน้นเนื้อกล่วงกลางในค่ะจำในในเขาตางไหวชามมองในชํำขึ้นมาหนึ่งภายตั้งนองเต้าเสอ่าปังคําเสนะอ่าถึงกลางเขาวาเนั้นนองเต้าได้ปังคำให้เขาต้องให้ต้งนั้นก่อ้ช่ำขึ้นการขึ้นมาแก่จามภายหนึ่งอะไซชํำขึ้นแกมหนึ่งภายหนึ่งนะเออ เว้ยตอนนั้นเนี่ยก็อ่นก็สมาพายนะผลยำโต้งน่ะอื้องเอื้งอ่างชมห้องนี้เองล่ะนะเสียงอ้องส่หลังล่ะก็ไม่เสียงหมาขอห้องงองงองแงงยงงค่ขึ้นเย็นกว่าตัวหานยามห่เลี้ยวในค่ะล่ะนะแต่ว่าพายของเยอขึ้นถึงได้เอาขาดแตว่ามีน้ำกัดเนี่ยมีอยู่ไงน้ำกัดมีอยู่เหมือนกันในค่ะตัวข้าก็ย่องโย่นำจอยชุมเต่าไงนะยองโยกูมีว่าย่องโยอันเห็ดงูเดินผาคอนนี่ เฮ็ดเฮ็ดหน่าเฮ็ดหมุนเจ้าอาถูกตลาเนาะทาเฮ็ดเจ้าย่าเชี่อยู่อยู่าลุกแค่นอยู่ที่ติ่งนั่นน่ะพวกเป็นปอดดังจึงได้ปอดของเฮาขาดเลยนะโยงโยกโยงโยกปูมิ้วแค่ขาก็่ํายงโยกเดืมใจค่ะเนาะเออจ้าห่มขี้ลีห่มตามเฮาค่ะใน่ก็มป่วนกัน่ะหล่ะเนาะเป็นตั้งหิวมาก็รุ่นเล่จ่อยแถมกันเขาขาดก็เติรกวนชกชงหูเช่นเนาะไม่เหลี่ยม2ป่ายเช่กวนอาขาขี้ห้องเช่นเนาะเออเจ่าทั้งนั้นคขาก็ําไม่ใช่จาผ่องนึงสู้เจ้าค่ะ ขาขาเป็นอ <c oughs>. <c oughs> ันไรกับเนื้ออยู่ว่าเป็นเพอในนะอ่านั่นก็อยู่ว่าขาขามด้วยถึงกันด้วยถึงมันเหมือนโมลัยกาขานะนะมันเหมือนเหมือนโปเมลูกันอ่ะมือเหมือเมือเขาป้องเขาหมือป้ป้องเขาก็มือนก็อีมีนะมือเขาว่าเหมือเขาขึ้นหวางโปอเม้าก็อีมีมันให้ทางนั้นน่ะนะมันเหมือนโมลัยกาแก นะเออสีก็เอาเมาสก็แปดขาเนาะในก็ลองเลยปังตึกนะถึงใต้ปวดห้องเขาค่ะลองเลยการเพิ่มแคมแห้งซึกมากเหมือนในเลยก็ไปจังทัด่ะละ่ะก้นขาก็ยิงก,ก็มดอ่ะเลี้ยงก็ผูยใช้กโก้ขาล้งน้านะนะก็บฉุดนั่งหมายพงอชัอ่มไรเเอเมื่อเดี๋ยวในะไปผ๋ยใช้กโก้่ะลองเลีเ้ยงมันนะ <c oughs> นายวิ่งจองแม่ได้ผ๋ยกันมดนะนาวิ่งจองแม่ผ๋ยกันมดอืมต้องกดชันร้อยเนะี่ยมันมีเผาผ๋ยใช้กโก้่ะล้งน้ กูว่าในเพ่บุกเขียวไว้อ่ะทีนไปหางก็มู่เราไม่ได้นะเวลากับคนตกัดฉันอาลาสญ่งญ้ผลนะี่ก็นอนรับไปกันนู่หมือเราใหม่ได้ไม่ใหม่เตอสังหารนะตาตาคนเี้ว่าเงียบจอกงองกว่าหากุ้งตกว่านั่งมือมันได้มีค่ะคนนันก็ขาได้มีทั้งนั้นค่ะเออนั่นก็โปมีขาวเงาคลิดตันมาตันตาในวันเมือผูกก็ขายดีเอาขึ้นมาหลาดปันปมเหกพน้องคนเมืองเขาเขาเสนะ อ่านั่นก็เขาพอได้หู้ต้อมกันก่อนลงในการเพิ่มแถมแห้งซึกมาได้ก็ไปเลยหู้ต้อมสั่งน้ำน้ำปันั้งโต๊ะสั่งมานั่ก็เย็นมาอยู่ตั้งวันก็มือข้าวยำกลางน้ำแปนมองก็ขาก็กลับซื้อกล้าตาดที่เพิ่มแถมแห้งซึกมามันก็ไปมีเขาบออกว่าคำวาย่อนั่นน่ะน่ะภายไอ้โมหูมวนเขาไอ้อยู่ดลเอสเอไอว่าเขาสร้างสร้างอันมาอยู่เวทสองปรก็ออกกว่าคำออกมาคำว่าย่อหมั่นมือเตียนยามเขาก็เอามาคำวายเอาไปคำมีปังกลุ่มอันเทศไวน่าเมืองกุ้งนี่ยเทศปังกลุ่มือนนะ ก็ไปเลยหูแ้แดดโตเลยนะนี่ก <c oughs> นะ็ <c oughs> <c oughs> ตอนตาการข่าวเงาคิดด้นานข้าขาเนวันเหมือนไงในก็ข้าขาดาดอาดีเตอร์ไงนะอ่ะนะลองเลยการพ่อมหงพ่อมหมมด้ม่บวกไข่ล้านเนาหลานมากก็โชคบวกไข่กวนเนาะนะ